ใช่ไหมคะค่ะคุณหญิงคะเรื่องของ วันนี้ที่ทาง
สถาบัน
สถาบัน มาตั้งหัวข้อในเรื่องของเกมล้มรัฐธรรมนูญเรามองเห็นความผิดปกติในการเสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญยังไงคะ
คือมันมีสัญญาณที่อาจจะมองเห็นนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของพฤติกรรมที่เรา ได้พบเจอเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกไหมคะ ที่พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็เป็นผู้หนึ่งที่เสนอ ยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาด้วยกันนะคะ ยกร่าง มีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคะเสนอต่อสภาเหมือนกัน แต่กลับเป็นผู้ที่เสนอ เรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าตัวเองมีสิทธิ์จะแก้ไหมรัฐสภามีสิทธิ์จะแก้ไหมรวมกับสวก็เสียงไม่แตกเลยไปทิศทางเดียวกันเหมือนมีธงมีคำสั่งมีออเดอร์มานะคะว่า จะเป็นเกมที่จะ ล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่เขาจะไม่ล้มทั้งหมด นะคะ เขาจะล้มแค่ไม่ให้ประชาชนมีโอกาสในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เขาจะ ให้มีการแก้รายมาตราคือสิ่งที่คุณไพบูลย์พูดมาตลอดนั่นแหละนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยวันนี้เราคิดว่าเป็นการสมคบคิดกันนะคะในการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาก็คือให้ พรรคพลังประชารัฐ บวกกับสวนะคะลงมติในการที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญ และเรา ถึงแม้ว่ากระบวนการในสภาเนี่ยเดินอยู่แต่เราคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายหรือธงของเขาเนี่ยก็คือแก้รัฐธรรมนูญได้นะคะ แต่ ไม่มีสสรไม่ได้แก้โดยสสรประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ แล้วก็ กลายเป็นว่า รัฐสภามีอำนาจแก้นะคะ ก็จะแก้เป็นรายมาตราการแก้รายมาตราแน่นอนว่าเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาคือใครก็คือสสฝ่ายรัฐบาลบวกสวก็จะแก้กลายเป็นตีเช็คเปล่าเลยตอนนี้แก้ตามใจผู้มีอำนาจเลย เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างไรมันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตีความว่ารัฐสภาไม่มีอำนาจนะคะในการ แก้ รัฐธรรมนูญนะคะ พอบอกว่าทั้งฉบับนะไม่มีอำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ก็ตีตกกลับมาก็แปลว่าตั้งสสรไม่ได้ใช่ไหมคะตั้งสสรไม่ได้แต่ยังรัฐสภาก็จะแก้รายมาตราได้ โดยใช้เสียงข้างมากก็คือสสรัฐบาลบวกสว ซึ่งเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือตีเช็คเปล่าให้เลย ดังนั้นตรงนี้คือเกมที่เราคิดว่ามันเป็นด่านสำคัญนะคะ แล้วก็ยิ่งจะทำให้เกิดปัญหาต่อระบบมากขึ้น วันนี้เนี่ย ความขัดแย้งมันมีมากอยู่แล้วนะคะ ความยากทุกข์ยากลำบากของประชาชนมีมากอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งมีมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่พวกเราพยายามที่จะ voice ออกไปให้รู้เกมนี้เนี่ย ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะเดินไปสู่การแก้รายมาตรา และอำนาจในการแก้ก็จะอยู่กับคนฝั่งเดียว ก็คือฝั่งผู้มีอำนาจ สสรัฐบาลบวกด้วยสวที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้เขา อยากจะบอกว่าวันนี้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยตายหมด ทำคนอยากทำมาหากินตายหมด ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการทำมาหากิน การที่จะเดินหน้า ประเทศไทยในหลาย ๆ เรื่องเนี่ย ถ้าไม่แก้ตรงนี้เราก็ลำบาก ดังนั้นข้อเสนอก็คือว่า ประการแรกเลยนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะ เราอยากจะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะคะ มาช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศ มาส่งมอบอนาคตที่ดีให้สว ทั้ง พรรครัฐบาล โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สามารถวินิจฉัยได้ จริงๆแล้วตัวบทกฎหมายก็บอกแล้วว่าอำนาจเนี่ยมันมี3อำนาจ ในเมื่อสสเนี่ยยังไม่รู้เหรอหรือสวเนี่ยไม่รู้เหรอว่าตัวเองมีอำนาจแค่ไหน ในการที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองในฝ่ายนิติบัญญัติ ต้องไปถามคนอื่นว่าตัวเองมีอำนาจ ตัวเองอยู่ฝ่ายนิติบัญญัตินะ แต่ต้องไปถามศาลว่าตัวเองมีอำนาจหรือเปล่า มีอำนาจนิติบัญญัติหรือเปล่า อันนี้มันก็ไม่ชอบมาพากลอยู่แล้ว ถูกไหมคะ นั้นศาลสามารถวินิจฉัยได้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วอำนาจตรงนี้ก็เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติไปพิจารณา ประการที่2เนี่ย ถ้าจะมีการวินิจฉัย เป็นอย่างอื่นเนี่ย เพื่อไม่ให้ อำนาจของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันสะดุดหยุดลงเนี่ย ศาล ควรจะมีคำวินิจฉัยออกมาก่อนการพิจารณาวาระ3นะคะ ตอนนี้ก็เรียกร้องเลยว่าศาลควรจะ ถ้าศาลเห็นกับประชาชน เห็นกับประเทศชาติ เห็นว่าศาลจะเป็นทางออก ของ ความ หายนะของประเทศนะคะ ก็ควรจะมีคำวินิจฉัยมาก่อนที่จะลง มติในวาระ3ในสภา ก็เรียกร้อง ว่าเราช่วยกันนำพาประเทศให้มันเดินหน้าได้เถอะค่ะ ปัญหาความขัดแย้ง ความเห็นต่างทางการเมืองก็เป็นปัญหาที่หนักอยู่แล้ว เมื่อวานก็เกิดปัญหาหนักหน่วงเกิดขึ้น แล้วปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหา ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเขียน มันมาจากรัฐธรรมนูญนะคะมันมาจากปัญหาตรงนี้ว่าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนให้ประชาชนมีสิทธิมีโอกาสมากขึ้นลดความใหญ่โตของอำนาจรัฐราชการลงนะคะ ทางเดินมันไปไม่ได้ความขัดแย้งก็ไปไม่ได้ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญของ ถ้าสมมติเขาจะทำตามที่เขาจะทำเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นรัฐธรรมนูญของฝั่งผู้มีอำนาจ ประชาชนก็ไม่รับ เอาล่ะแม้แต่ว่าฝ่ายค้านจะเป็นคนเขียนเอง ฝ่ายผู้มีอำนาจก็จะไม่รับ นั้นทางออกที่ดีที่สุดคือปล่อยให้มันมีรัฐธรรมนูญของประชาชนให้เขาเขียนเอง แล้วมันจะเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายแล้วก็เดินหน้าได้ ดังนั้นก็ขอวิงวอนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลสามารถวินิจฉัยนะคะได้อย่างรวดเร็ว ก่อนการลงวาระสามมันจะเป็นคุณกับประเทศคุณกับ การผลักดันเดินหน้าของประเทศได้รวมทั้ง จริงๆแล้วถ้าศาลจะบอกว่าศาล ไม่ได้รับพิจารณาหรือรับตีความบอกว่าศาล ไม่ได้รับพิจารณาหรือรับตีความในเรื่องนี้ยังเกิดขึ้นได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะมันเป็นอำนาจคนละอำนาจเป็นอำนาจนิติบัญญัติซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นเรื่องที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา นะอดีตนะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยรู้สึกอับอายมาก กับการที่สมาชิกรัฐสภาไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีอำนาจ นิติบัญญัติหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องน่าอายต้องไปส่งให้อำนาจที่3คืออำนาจศาลตีความ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เพียงแต่อยากจะพูดว่า วันนี้ที่ทำกันเนี่ย มันกำลังผลักประเทศ ให้เดินไปสู่ทางตัน
อืม
มันกำลังทำให้เกิดการเผชิญหน้า ของความขัดแย้งที่รุนแรง ถ้าเห็นกับประเทศชาติจริง ไม่ได้คิดถึงตัวเองเรื่องของการที่พยายามจะสืบทอดอำนาจของตัวเองทั้งรัฐบาลนี้และทั้งสวเนี่ยนะคะขอเถอะค่ะว่าช่วยกัน ในการหาทางออกของประเทศแล้วฝากไปทางศาลถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจดีนะคะว่าศาลเองเนี่ย วันนี้เนี่ย5ท่าน มาจาก วุฒิสภาชุดนี้3ท่านมาจากคสช.ก็ความไม่น่าเชื่อถือก็มีเยอะอยู่แล้วความ ระแวงความ ไม่ไว้วางใจก็มีมากอยู่แล้ว ก็ยังอย่างไรก็ดีก็ยังอยากจะ พูดว่า ในเมื่อ มีการดีไซน์มีการเขียนอำนาจให้แบบนี้ ก็ยังไม่ช้าที่ศาลจะกลับมาเป็นที่พึ่งนะคะศาลรัฐธรรมนูญจะกลับมาเป็นที่พึ่งในการหาทางออกของประเทศ จึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะคะตั้งแต่ศาลแล้วก็ฝั่งผู้มีอำนาจในรัฐบาลและสวได้เห็นกับประเทศนะคะคุณทำเพื่อประโยชน์ของพวกคุณเองมานานมากละ วันนี้เนี่ยประเทศมันเดินถึงทางตัน มันเดินถึงจุดที่วิกฤตมากที่สุด คนทำมาหากิน ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่เราเรียกว่าคนตัวเล็กเนี่ยตั้งแต่ คนประกอบการ SME ตั้งแต่สตาร์ทอัพตั้งแต่พนักงานบริษัท เจ้าหน้าที่ต่างๆแรงงานจนไปถึงเกษตรกรเนี่ยยากลำบากมากแล้ว คุณจะเข็นให้ประเทศมันไปสู่ความวิกฤตมากกว่านี้ คุณ ต้องบอกว่าเลือดเย็นมากนะคะและเกมนี้มันไม่มีใครชนะ นะคะ มันมีแต่คนแพ้โดยเฉพาะประชาชนก็อยากที่จะวิงวอนว่า เอาละ หนึ่งก็คือ ศาลณวันนี้เป็นตัวไขกุญแจที่สำคัญ คุณไขได้ตั้งแต่ว่าคุณบอกว่าตีความว่าเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติทำไป และอันที่สองถ้าคุณจะทำเป็นอย่างอื่นก็ขอให้มี คำวินิจฉัยออกมาก่อนการลงมติวาระสาม อย่าปล่อยให้ลงมติวาระสามไปแล้วแล้วมาบอกว่า สภาไม่มีอำนาจแก้ทั้งฉบับนั่นแปลว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือว่า แก้ทั้งฉบับไม่ได้ไม่มีสสร เมื่อไม่มีสสรแก้ได้อำนาจในการแก้ อยู่ที่สภา อยู่ที่รัฐสภาอยู่ที่รัฐสภาเสียงข้างมากในรัฐสภาคือใครก็คือรัฐบาลและสวนั่นหมายถึงว่า เป็นการตีเช็คเปล่าให้ รัฐบาล และสวจะแก้อะไรก็ได้ตามใจชอบเลยตอนนี้อันนี้แหละเขาก็จะแก้แต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ของรัฐบาลต่อการสืบทอดอำนาจ ต่อการที่จะสร้างกลไกให้เขาแข็งแรงแล้วมันจะได้อะไรกับประชาชน วันนี้เรากำลังเข้าสู่กับดักหลุมพรางใหญ่และเป็นการสมคบคิดกันอย่าง เป็นระบบนะคะที่อยากให้ทุกคนรู้ในจุดนี้แล้วช่วยกันคิดช่วยกันร่วมมือช่วยกันแก้การแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่จะเป็นรัฐธรรมนูญของผู้ที่เขียนนะคะก็จะเป็นฝั่งรัฐบาลกับสวเป็นคนเขียนล่ะค่ะ นะคะไม่ใช่ฝั่งประชาชนเขียน ก็คือมันยิ่งซ้ำเติมเหตุการณ์ให้เลวร้ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเห็นกับประเทศชาติจริงอย่างที่นายกพร่ำพูดทุกวันเนี่ยลองแสดงความจริงใจเรื่องนี้หน่อยสิคะนี่ขอถามไปถึงนายกเลยนะคะว่าให้ช่วยตอบหน่อยแสดงความจริงใจให้เห็นหน่อยว่าคุณจริงใจ ที่จะ ทำเพื่อประชาชน จริงใจที่จะ ไม่รักษาอำนาจของตัวเองจนทำให้ประเทศชาติป่นปี้ แล้วก็พินาศแบบนี้ ก็แค่นี้เท่านั้นเองนะคะ มันตอนนี้กุญแจดอกสำคัญ Player ใหญ่ไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ก็อยากจะวิงวอนศาลรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าเราก็รู้กันอยู่นะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญมีที่มายังไงในส่วนใหญ่ แต่เราก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเมื่อท่านเป็นคีย์สำคัญในการที่จะ บิดซ้ายหรือบิดขวา บิดขวาให้ประเทศเดินต่อได้เคารพสิทธิของประชาชนเคารพเสียงของประชาชนให้ประชาชนเขาร่างรัฐธรรมนูญของเขาเองมันจะเสียหายตรงไหนในเมื่อเผด็จการก็ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองมามากแล้ว ให้ประชาชนเขาร่างรัฐธรรมนูญของเขาเองในยามที่ประเทศวิกฤตหนักขนาดนี้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของความขัดแย้ง ถ้าคุณบิดไปด้านนี้ประเทศก็รอดแต่ถ้าคุณบิดไปอีกด้านหนึ่งให้ผู้มีอำนาจได้ เสวยอำนาจกันต่อและเขียนรัฐธรรมนูญอีกฉบับเขียนมาปี 60 แล้วนะจะได้เขียนอีกฉบับ เพื่อที่จะให้อำนาจที่ตัวเองสืบทอดเนี่ยอำนาจเผด็จการเนี่ยมันมั่นคงยิ่งขึ้นเนี่ย จะเลือกอันไหน
ในขณะนี้ผมเชื่อว่าท่านต้องทราบดี ว่ารัฐสภาเนี่ยเขาจะต้องมีมติ วาระที่3ท่านมีเวลาเยอะแยะครับ มีเวลาเยอะแยะในการที่จะตัดสินก่อนที่รัฐสภาจะลงมติในวาระที่3ว่าประเด็นที่เขายกขึ้นมาเนี่ย ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยทำได้หรือเปล่า ผม หวังเป็นอย่างยิ่ง แล้วผมก็ยังเชื่อนะครับว่าศาล รัฐธรรมนูญจะเข้าใจถึงความจำเป็นรีบด่วน
วันนี้เนี่ย ขอให้ ทั้งสามส่วนเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบในวงจรอุบาทเนี่ย ลองคิดผิดและคิดใหม่นะคะมาร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ส่งมอบอนาคตที่ดีของประเทศไทยให้ลูกให้หลานเราไหม เริ่มจากเรื่องของรัฐธรรมนูญนี่แหละเริ่มจากเรื่องของรัฐธรรมนูญนี่แหละนะคะไม่ว่าจะขอเรียกร้องไปทางศาลเรียกร้องไปทุกฝ่ายนะคะที่จะ ร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้เขียนรัฐธรรมนูญของตนเองเถอะค่ะก็ขอวิงวอนไว้นะคะวันนี้เนี่ย ขอให้ ทั้งสามส่วนเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบในวงจรอุบาทเนี่ยลองคิดผิดและคิดใหม่นะคะมาร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ส่งมอบอนาคตที่ดีของประเทศไทยให้ลูกให้หลานเราไหม เริ่มจากเรื่องของรัฐธรรมนูญนี่แหละเริ่มจากเรื่องของรัฐธรรมนูญนี่แหละนะคะไม่ว่าจะขอเรียกร้องไปทางศาลเรียกร้องไปทุกฝ่ายนะคะที่จะ ร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้เขียนรัฐธรรมนูญของตนเองเถอะค่ะก็ขอวิงวอนไว้นะคะ
แล้วก็ไปเลือกสสรผมคงไม่พูดถึงวิธีเลือกวิธีอะไรต่างๆนะครับ ก็มาเป็นรัฐธรรมนูญปี 40 คือสรุปว่าทำมาทุกแบบด้วยคำเพียงคำเดียวว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ย cover ทุกแบบ เขาก็ไปอ้างว่า ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยจะเขียนว่าให้ไปทำฉบับใหม่ ดังนั้นพอจะก่อนจะมีฉบับใหม่นั่นก็มันต้องชั่วคราวกันได้ชั่วกับชั่วกัน ก็มีมาหมด นะฮะคือคุณไม่ได้ไปย้อนดูเลยแล้วหลายท่านโดยเฉพาะท่านที่อายุสูงสุดที่ขอความเห็นท่านร่างมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ฉบับต่อกี่ฉบับย้อนหลังไปซึ่งก็มีเหตุการณ์นี้มาหมด